รีวิวคอมประกอบในงบ 41,000 เศษๆนะครับ มาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคอมใหม่ของผมนะครับ ผมขอเล่าอะไรสักหน่อยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นโน้ตบุ๊ก Acer Nitro นะครับ Ryzen 7 RTX 3060 นะครับ ก็ก่อนหน้านี้อยู่ดีเล่นไปแล้วมันก็เปิดไม่ติดเลยครับ สรุปไปให้ช่างดูก็ CPU เสียนะครับ ต้องเปลี่ยน CPU 10,000 กว่าบาท ซึ่งมันไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับ ก็เลยเป็นฤกษ์ยามงามดีที่ผมจะได้เปลี่ยนคอมใหม่นะครับ ผมก็เลยจัดเป็นคอมประกอบซะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง และนี่ก็คือคอมประกอบในงบ 41,000 เศษๆนะครับ เป็นไงครับทุกคนพอดูได้หรือเปล่า นี่ครับผมจะบอกสเปคคร่าวๆนะครับ โดยเคสจะเป็นของ Tsunami ครับ มีพัดลม 3 ตัวนะครับ เป็นไฟ RGB สามารถปรับไฟได้นะครับ แล้วก็ Mainboard นะครับเป็นของ NFI Pro B 760 MA WiFi นะครับ ตัวนี้มีทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth แถมเป็นบอร์ด DDR5 นะครับ เรียกว่าครบครันเลยนะฮะ ในส่วนของ CPU นะครับ ผมเลือกเป็น i5 14400F นะครับ ก็ตัวนี้สายประหยัดนะฮะเขาใช้กันเยอะฮะ ผมก็เลยใช้บ้างนะ นี่ฮะทีเด็ดฮะ การ์ดจอฮะ ผมใช้เป็น ZOTAC Gaming เฮ้ย Gaming นะครับ ของ GeForce RTX 5070 นะครับ ตัวนี้สามารถปรับไฟ RGB ได้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะไฟ RGB เนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วการ์ดจอก็ยัง overclock ในโปรแกรมของ ZOTAC Gaming ได้ด้วยนะครับ ส่วนซิงค์ลม CPU นะครับ ผมเลือกใช้เป็นของ Be Quiet Dark Rock 5 นะครับ ตัวเนี้ยเย็นใกล้เคียงกับชุดน้ำเลยนะครับ ส่วนของ Power Supply นะครับ ผมใช้เป็นของ Thermaltake TR2 S 750 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น 80 พัทไว้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็น 80 พัทโกนะครับ เพราะว่างบมีจำกัดเนี่ยครับ ส่วน RAM นะครับ ผมใช้เป็น RAM DDR5 Bus 5600 32 จิกนะครับ ส่วนหน่วยความจำใช้เป็น M.2 ของ WD Green นะครับ 500 จิก ตัวนี้ก็อาจจะมีอัปเกรดในอนาคตครับ ใช้ไปก่อนด้วยงบจำกัดนะครับ และผมก็มีเศษซากอารยธรรมมันเก่าของโน้ตบุ๊กผมนะครับ ก็คือ SSD SATA WD Blue 1 TB นะครับ ก็ผมก็เอามาใส่ด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียของ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของตัวเคสนะครับ เนี่ยเคสจะดูโล่งๆ clean ๆนะฮะ ดูสะอาดตานะครับ เป็นสีขาวนะฮะ แล้วด้านบนจะมีช่อง USB 3.0 2 ช่อง แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีช่องให้เสียบพอร์ตมากมายนะฮะ ซึ่งเพียงพอเหลือเฟือสำหรับการใช้งานแน่นอนนะฮะ นี่ฮะเคสจะดู clean ๆนะฮะ แล้วผมไปดูมาเคสตัวนี้น่าจะเป็นขนาด mATX นะฮะ ถ้าผมดูมาไม่ผิด นี่ครับ โดยรวมเคสก็จะมีไฟนิดๆหน่อยๆนะฮะ ดูclean clean สะอาดตาไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ เพราะว่างบประหยัดฮะ ไม่เน้นสวยฮะ เน้นใช้งานนะฮะ แล้วมาดูจอกันนะครับ จอเนี่ยในราคา 41,000เนี่ยไม่รวมจอนะครับ จอผมเนี่ยเป็นจอ DAHUA ความชัด 2K 180 Hz นะฮะ จอตัวเนี้ยราคาเต็มมันประมาณ 6,999 นะฮะ แต่ผมใส่โค้ดใน Shopee แล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยได้มาในราคา 5,000 บาท เศษๆนิดๆ นี่ครับผมจะเปิด Wuthering Waves เปิด FPS ให้ดูนะฮะ ดูนะครับเฟรม 280 เฟรมนะฮะ โอ้โห ลื่นมากฮะ ดูภาพฮะเปิดสุดทุกอย่าง 280 เฟรมฮะ ดูคลื่นน้ำ โอ้โห สวยงามมากฮะ ดูฮะ โอ้โห สุดนะฮะ เรียกว่าสุดนะฮะ ก็คือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนนะฮะ มาดูตอนปิดไฟนะครับ ผมว่าโดยรวมเนี่ย ผมว่าสวยเลยนะ ดูสะอาดตา ดูโล่ง ดู clean มีไฟ RGB ทั้งการ์ดจอทั้งพัดลมเนี่ย ถึง heatsink จะไม่มีเนี่ย แต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยคือออกมาสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่า heatsink เนี่ย ผมเน้นตัวเย็น เย็น เน้นคุ้มไม่เน้น RGB เน้นสวย เน้น performance นะฮะ ก็โดยรวมก็ถือว่าสวย clean สบายตานะฮะ โล่ง ส่วนรายละเอียดสเปคทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อจะได้ดูเป็นแนวทางและประกอบตามได้นะครับ ส่วนร้านที่ผมไปประกอบนะครับ คือร้านนี้เลยนะครับ แนะนำเลย ผมว่าถูกสุดในโคราชละ คือร้าน G.O.T computer โคราชนะครับ นี่คือเพจ Facebook เขานะครับ จะชื่อนี้ ส่วนเขาจะมี Shopee อีกนะครับ เขาจะมี 2 ร้าน คือร้าน Comcat และร้าน GP4U นะครับ ก็เขาจะมีขายทั้งมือหนึ่งทั้งมือสองเลยนะครับ ส่วนที่ผมประกอบเนี่ยเป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ในราคา41,000เนี่ยเรียกว่าคุ้มมาก ส่วนมือสองครับของร้านเขาเนี่ยก็ผมว่าราคาดีเลยนะ ก็ลองไปดูในร้านแล้วก็ลองสอบถามเขาดูได้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวคอมของผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ